สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านของ พี พี Auto Car นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับน้องเอกครับ
หลังเต็นท์พีพีโตคาผมเป็นศูนย์รถยนต์มือสองคัดเกรด ดับเบิลยู เอ พี ขายตั้งกันอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนเรือสวนกุหลาบสุพรรณบุรีครับผมหรือตรงสามกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลครับผม
สุดยอดเลยครับนี่ครับผมทีมงานของเรา
ครับ
พี พี ทุกคนนะครับผม
ครับผม
แม่ไหว้สวยซะด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้เรามีอะไรมาอวด เอฟ ซี จ้าน้องเอ็ก
เรามีเป็น Toyota Hiace Comuter พี่พี สองพันสามครับผมเครื่อง สามพัน ดีเซลด้วยครับพี่พี
สวยๆเลยกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะที่น้องเอกบอกนะครับผมนี้เป็น
ครับผม
Toyota นะครับผม Hiace นะครับผมสวยๆเลยนะคันนี้เป็น สามพัน ดีเซลด้วยนะครับเครื่อง ห้า แอล นะสวยๆเลยนะครับแล้วก็เป็นปี สองพันสาม ด้วยนะครับรถสีสันไม่ต้องพูดถึงฮะสวยงามตามท้องเรื่องท้ายก็สวยงามนะ ยามเย็นนะครับผมรถเรียบร้อยมากๆนะและคันนี้ไม่ใช่รถโดยสารไม่ใช่รถรับจ้างด้วยนะจ๊ะใช้ส่วนตัวนะครับรถเรียบร้อยมากๆเลยนะครับขอบคิ้วนะฮะกระจงกระจกเลยครับรางน้ำเนี่ยก็ยังสวยอยู่นะครับ ทุกชิ้นกันเลยทีเดียวเชียวนะบอกเลยว่ารถคันนี้สวยสะอาดนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างมากๆเลยนะเป็น Toyota หลังคาสูงนะจ๊ะปี สองพันสาม นะครับเครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับแล้วก็เป็นเครื่อง ห้า แอล ด้วยนะครับผมมาดูภายในกันดีกว่าโอ้โหดีแล้วยังเห็นนะไม่มืดมากนะขอเสียงนิดนึง โอ้โหนี่เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ติดทึ่ง ไม่ทันตั้งตัวเลยขับมาเองไหม
ให้เลย ขับเองคันนี้พี่
นุ่มไหมคันนี้
โอ้โหนุ่มแน่นอน
สุดยอดนะ
ช่วงล่างดี
รถตู้เราสองคันด้วยนะครับเมื่อวานเราก็ซุปเปอร์วากอนคันหนึ่งนะครับชอบคันไหนก็เลือกได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ
นี้พูดกี่พยางค์นะ
สองอย่างครับ
ว่า
สวัสดีครับอุ้ยสี่
พอสี่
สี่
ขอบคุณมากๆน้ำตาจะไหลวะ คำพูดยังจำผิดเลยอ่ะหนึ่งเซลล์ของเราดูบอกกันก่อนนะครับบอกบอกว่าสวยสะอาดนะครับทุกตัวเลยนะจ๊ะเพื่อนๆรถเราส่วนใหญ่ก็มาจากลูกค้าโดยตรงนะเทิร์นโชว์รูมมามือเดียวป้ายแดงด้วยน้องเอ็กซ์นะครับ
ครับผม ถูกต้อง
ลำดับที่หนึ่งเลยนะครับเรื่องมงเรื่องไม้สวยนะอาจจะมืดไปนิดนึงแต่เห็นอยู่นะ
ใช่
นะครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันแผงประตูบอกเลยว่าสวยสะอาดนะครับ เกือบทุกบานเลยนะเพื่อนๆนี่ดูเห็นไหมฮะสวยจริงๆนะคอนโซลคอนโซลเนี่ยสะอาดสะอ้านหมดเลยนะครับไม้แสนเก้าใช่ไหมเมื่อกี้ลืมบอกไปไม้แสนเก้านะ
สะอาดมาก ต้องครับพี่ มาแสนเก้า
ไม้แท้เลยนะนี่ฮะแล้วก็หน้านะครับ
ครับผม ใช่
แล้วผ้าหลังคานี่ก็ยังสวยเลยนะครับดูสิฮะเพื่อนๆโอ้โหสวยจริงๆนะครับขอดูแถวสองหน่อยน้องหลัง แถวสองสวยสะอาดจริงๆเบาะทุกตัวนะครับ นี่ฮะยันหลังคาเลยอ่ะสวยมากๆนะมีชุดเครื่องเสียงด้วยนะครับแล้วก็ที่วางแก้วนะครับเห็นไหมชวบ สวยๆก็เลยทีเดียวเชียวนะครับเค้กเก็บของนะครับผ้าหลังคานะเพื่อนๆ ดูฉากนี้ซะก่อน สวยสดงดงามนะครับแถวสามแถวสี่เนี่ยก็สวยทุกตัวเบาะไม่มีขาดนะ พื้นเพลินสะอาดกันเลยทีเดียวเชียวนะเพื่อนๆดูซะก่อนนะครับมาดูท้ายกันสวยสะอาดเดิมทุกกระเบียดนิ้วเลยนะจ๊ะเพื่อนๆสันขอบประตูประตูเนี่ยนะฮะเดิมแบบเดิมเดิมเลยนะเพื่อนๆเอ๋ย ชวบเห็นไหมไล่ฝ้า ก็ยังสวยอยู่นะครับดูนะฮะทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับผ้าหลังคามองจากด้านหลังก็สวยนะ โอ้ใช้ยังไงครับเนี่ยสะอาดสะอ้านนะฮะเบาะเบอะไม่มีริ้วมีรอยเลยเนาะ
รักษามากๆพี่
ไม่ได้ขนอะไรหนักแล้วไม่ใช่รถรับจ้างด้วยนะจ๊ะดูในเล่มทะเบียนได้นะมาดูห้องเครื่องกันนะฮะห้องเครื่อง อ่ะล็อกเรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องก็สวยสะอาดนะขอดูฟันหน่อย แวบแวบ เครื่องไม่ดันฟันไม่ไหลบอกเลยคันนี้หนึ่งในดวงใจสองห้าหกเจ็ดครับผมใช้กันยาวๆภาษีว่าไงครับ
เดี๋ยวให้ดูเล่มนิดนึงครับพี่
สกินกับเมื่อกี้แล้วสกินจนแขนถลอกกันเนี่ย
ครับผม
ดูเรื่องทะเบียนหน่อยลำดับที่เท่าไหร่นะ
ครับผม ระดับที่หนึ่งนะพี่
ลำดับที่หนึ่งเลยชุบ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 ดูมากไม่ได้นะครับมันเป็นพี
ใช่ ถูกต้องคู่มือการใช้งานก็ยังอยู่ครับผม
ดีพีเอเนาะ ทุกอย่างอยู่ครบเลย
ไฮเอ Comuter
บอกเลยคันนี้ไม่แพงกันเลยทีเดียวเชียวมาแล้วจ้ะน้องเอ็กซ์จ๋า Toyota Hiace นะครับผม สามพัน ดีเซล ห้า แอล ด้วยนะ รถสวยๆเลยบอกเลยว่าพร้อมใช้งานอย่างมากๆนะครับบอกราคายัง
ยังครับผมเดี๋ยวรอขาไก่ก่อน
ขาเลยนะ
ขาไก่ครับผม
ไปนะขาไก่
<laughs> ใจเย็นครับพี่ ครับแล้วก็
ขอนั่งหน่อย วันนี้ขอเป็นผู้บริคูณวันหนึ่ง
เชิญครับท่านผู้บริหารครับผม
อ่ะเชิญเชิญเชิญครับเชิญครับ ไปกรุงเทพรังสิต น้องๆขึ้นได้เลยฮะพี่นั่งหน้าดีกว่า ไป หนึ่งรอบของเราลองดูหน่อยกล้องหน้าก็ยังใช้งานได้นะจ๊ะ เครื่องดีเนาะดูซะก่อนเพื่อนๆโอ้แอร์เย็นเจี๊ยบจ้าบ สวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหนึ่งรอบของเราจะเป็นยังไงนะจ๊ะผ่านหลังเต็นท์แล้วนะครับ ช่วงนี้รถก็เข้าอย่างเยอะมากๆนะ นะเรามีสองคันนะเรามีซุปเปอร์วาก้อนคันหนึ่งนะน้องหลังเนาะช่วงล่างดีนะเนี่ย จงช่วงอัพใช้ได้นะไม่ต้องทำอะไรละซื้อไปก็ใช้งานได้อย่างเดียวเลยนะครับดูลงดูเนินก็โอเคนะนิ่มนวลนะฮะขอดูเบาะหลังหน่อยเป็นไงบ้างครับ
ไปเที่ยวสบายเลยครับรถ
โอ้โห เนียนๆเลยเนาะ
นั่งสบายสบายเลยพี่
แถวสองแถวสามโอเคเนาะ
โอเคครับพี่
มืดไปหน่อยเนาะแต่ก็ยังเห็นอยู่นะ อ้วนฉากนี้นั่งเต็มเบาะเลยนะ แม่โอเคนะเครื่องเกียร์ดีเป็นหนึ่งรอบที่ได้ feel เบาๆนะ อ่ะตรงนี้ดีกว่าครับน้องหลังครับขอบคุณมากเป็นหนึ่งรอบที่โอเคนะ เรียบร้อยแล้วโอ้โห เป็นหนึ่งรอบที่อย่าง สวยงามสวยมากๆเลยคันนี้โอ้โห
ครับผม
โตต้านะครับ Comuter เนาะ Hiace เครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับแล้วมีเครื่อง
ถูกต้อง
ห้า แอล ด้วยนะครับคันนี้เท่าไหร่ดีแบ่งๆกันไป
สองพันสาม แบ่งกันใช้ได้วีสองแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับผม
โอ้โหตุ้ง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 พี่เช็คในเน็ตมานะคันนี้ยังมีประมาณยี่สิบสี่
ครับผม
ยี่สิบห้านะถ้าสภาพดีๆสวยๆนะ
ถูกต้อง
แต่คันนี้บอกว่าเนียนมากและมือเดียวป้ายแดงลำดับหนึ่งด้วย
ใช่ครับพี่
ถ้าจะไม่ผิดได้ซื้อมาเงินสดด้วย
ถูกต้องครับผม
ไม่มีไฟแนนซ์เลยนะจ๊ะที่รักคันนี้กุญแจอีกสามดอกสวิตช์ครบแล้วก็คู่มือเรื่องทะเบียนยังอยู่เลยนะครับผม
ไม่ใช่รถราคาผม ใช่แล้ว
อ้าวแล้ววันนี้สกิปพยางค์ดีฮะ
ไปสี่ครับรถสวยพร้อมใช้งาน ครับอุ้ยหก
จับมือหน่อย แค่นี้ก็ถือว่าได้ทำงานแล้วขอบคุณมากๆแล้วก็ฝากกดติดตามเราไปด้วยเนาะ
ครับพี่ ครับผม ถูกต้องครับพี่
เราจะได้มีกำลังใจนะครับผลิตรถสวยๆดีๆถูกๆเนี่ยมาฝาก
ใช่
เอฟ ซี กันนะครับ
ครับผม
จะปีใหม่แล้วเนาะก็ถือว่าหารถเที่ยวปีใหม่กันโปรโมชั่นเรามีหลายคันมากๆเลยนะครับออกรถก็ใช้เงินน้อยด้วยนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากใช้เงินสดเงินผ่อนหรืออย่างไรของของแถมเนี่ยมาหาเราได้นะครับ
ใช่ ใช่แล้ว ถูกต้อง
ขอบคุณมากๆขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยนะฮะเจอต่อยพี่หน้าทุกคนสวัสดีจ้า
ครับผม
ครับสวัสดีครับ